สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับครูเมย์อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยอะไร เด็กๆทราบกันไหมคะ เด็กๆลองดูภาพที่หน้าจอสิคะ มีรูปอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆลองทายกันสิคะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ หน่วยข้าวชาวนานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ครูเมย์มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เด็กๆเตรียมตัวให้พร้อม แล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ฉันชอบกินข้าว ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเราเอาไปทำอาหารอะไรก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ ขนมจีน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม ข้าวหลาม อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุก อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตัง อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกลียบว่าว ข้าวเกลียบว่าว อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้น อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่ อร่อยจังเลย และพวกเราก็ชอบเล่นรีรีข้าวสาร สนุกจังเลย โอ้โห เด็กๆ คะ อาหารที่ทำจากข้าวมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย ว่ามีเมนูอะไรบ้าง ลองช่วยกันตอบครูเมย์หน่อยสิคะ ครูเมย์จะให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อาหารที่ทำจากข้าวมีเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหลาม ข้าวเม่า ข้าวต้มมัด เส้นขนมจีน หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ทำจากข้าวเช่นกันค่ะเด็กๆ ข้าวสำคัญกับร่างกายของเรามากๆเลยนะคะ จะทำให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดีด้วยล่ะค่ะ ถึงแม้ข้าวจะสำคัญมาก แต่เด็กๆก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ในช่วงนี้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ